จั๊กกะบุ๋มถูกเรียกร้องให้เลิกใช้นามสกุลเชิญยิ้ม หลังเจอกระแสดราม่าเบี้ยวหนี้ลั่นไม่ใช้ก็ได้ ภายหลังจากที่จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มไปออกรายการโหนกระแส ที่ต้องไปเผชิญหน้ากับคู่กรณีอย่างแม่ปูนาจากปูนาฟ้าใสจนเจอทัวร์ลงอย่างหนัก จนถึงขั้นที่เขาต้องขอลาไปบวชเพื่อที่จะขออโหสิกรรมกับสิ่งที่ได้ทำลงไป ขณะเดียวกันครับก็มีหลายคนออกมาเรียกร้องให้เขาหยุดใช้นามสกุลเชิญยิ้ม เนื่องจากว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ขณะที่เป็ดเชิญยิ้มผู้ที่ก่อตั้งนามสกุลนี้บอกว่า ยินดีที่เห็นหลายคนเสวยสุขในนามของเชิญยิ้ม แต่ไม่อยากเห็นคุณมาทำลาย ส่วนกรณีของจั๊กกะบุ๋มจะขับเขาออกไปหรือไม่นั้น ขอให้เขาพิจารณาตัวเอง เพราะไม่อยากซ้ำเติมตอนนี้สังคมลงโทษเขาเยอะแล้ว ทางด้านจั๊กกะบุ๋มได้ออกมาเปิดใจว่านามสกุลเชิญยิ้มเป็นคำต่อท้ายที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ใครได้ใช้มันก็มีแต่เรื่องดีๆ บังเอิญว่านามสกุลนี้มาอยู่กับเขา แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าการทำผิดของคนคนหนึ่งจะทำให้คนทั้งองค์กรที่ใช้นามสกุลนี้จะผิดไปหมด ทุกคนไม่ได้ผิดอะไร จั๊กกะบุ๋มบอกว่าถ้าทุกคนอยากจะให้ผมพิจารณาตัวเอง ในการที่ผมไม่ต้องใช้เชิญยิ้ม ผมก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าผมทำให้เขาเสียหายกับนามสกุลที่พ่วงท้ายมา กับแบรนด์โลโก้ที่เขาสืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัย ผมก็ไม่ได้ยึดติดอะไร ผมก็ยอมรับความจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าผมผิดจริงๆ ถ้ามันจะส่งผลต่อความเชื่อคนอื่นว่า การที่ผมทำผิดพลาดและมันส่งผลกับนามสกุลเชิญยิ้ม ผมยินดีพิจารณาตัวเองที่จะไม่ใช้ก็ได้